สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Kasidet Phasuk ปวชสองหนึ่งเลขที่ห้ามาจาก
สวัสดีครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี เอส แบค ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ แปลงเลขฐานสิบให้เป็นฐานสองโดยวิธีการหารสั้นครับ
วิธีการ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้โจทย์เป็น เหรียญ
เสียงแก
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดฐานสิบ ให้ เป็นเลขฐานสองครับ ก็คือเราต้อง
เฮ้ยเซ็ตสโมกไกลเกิน
ใช้วิธีการหารสั้น แล้วเราต้องใช้อันนี้เป็นตัวหารครับ เลขสอง
ป่วง
ก็สองเจ็ดสิบสี่สองสามหกแล้วก็เศษ เศษหนึ่ง แล้วก็ต่อไปก็หารไปเรื่อยๆ ก็ใช้สองเหมือนเดิม สองสามหก ก็เศษหนึ่งสองหกสิบสอง ก็เศษหนึ่ง แล้วก็สอง หนึ่งสองหนึ่งสองแปด สิบหก เศษศูนย์นะครับ แล้วก็หารอีกสองเก้า สองเก้าสิบแปดก็เศษศูนย์
เอากดขาไม่ได้
แล้วก็
ไอ้ตัง
สองอีก
ไอ้วะ
สอง สองสี่แปด เศษหนึ่งนะครับ
สองห้าสิบครับ
สองสองสี่
ไอ้เหี้ย
เศษศูนย์
กูหัวร้อนเลยกู
สอง สองหนึ่งสอง เศษศูนย์
กูค่อยอ่านของพวกมึงตาม
โอเคครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เขียนเป็นคำตอบเลย ก็คือ เราต้องเอาเลขล่างขึ้นบน เลขล่างขึ้นบนนะครับ ก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดฐานสิบ เท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ฐาน สองครับ โอเคครับ โดยก็ผมให้ดูอีกข้อแล้วกัน แต่ข้อนี้ผมจะ ให้เป็นเปลี่ยนเป็นฐานแปด โอเคครับ เปลี่ยน
สวยงามพระรามเก้า
ห้าสองสี่เจ็ด
ท่อน้ำมาหนึ่งตัว
เป็น
เข้าห้องน้ำเหี้ยมาสอนอยู่ไอ้สัส
เลข ฐานแปด
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำไอ้เหี้ย
นะครับ อันนี้ก็ฐานสิบเหมือนเดิม
เหี้ยปวดเยี่ยวไงวะไอ้สัส
ผมก็ใช้อันนี้เป็นตัวหารเหมือนเดิมครับ แล้วเอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง ก็เป็นแปด แปดหก แปด
อร่อย
ขอใช้เครื่องคิดเลขนะครับ
ไม่สนนะ
เครื่องคิดเลข แปดแปดอะไรห้าสอง แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบเจ็ด
ยิงทะลุหมอก
แปดเจ็ด
ธรรมดาอืม
แปด แปดคูณหก ได้สี่สิบแปด โอเคครับเราก็ สี่สิบแปดก็มาลบกับห้าสิบสอง เท่ากับสี่ แปดห้าสี่สิบสี่ แปดห้าสี่สิบเศษเจ็ดนะครับ แล้วก็หารอีก แปด แปด คูณหกไม่ได้ เอ๊ะแปดหารหกไม่ได้ เราก็ เอ๊ะ เราก็ไม่ต้องไปหารหกนะครับก็คือ
แจ้งเลย
แปด คูณอะไรได้หกสิบห้าแปด แปดแปด หกสิบสี่ เศษหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเศษเจ็ด
มาเที่ยวบ้านเพชรบ่อยๆดีนะ
ฮะ
มาเที่ยวบ้านเพชรบ่อยๆดีนะ
ฮะ
แปดหนึ่งแปด
มาเที่ยวบ้านเพชรบ่อยๆดี
ศูนย์เศษหนึ่งนะครับ
มาดิมาเลย
แล้วก็ แปดหนึ่งแปด
มาเหอะไม่บอก
เศษ
กูนอนอยู่อะมาปลุกเลย
เศษสองนะครับ ดังนั้น
ก็ไกลอยู่นะสปท
เฮ้ย
ดังนั้น เอ่อ ห้าสองสี่เจ็ด หารสิบ
เฮ้ยสองร้อยเมตร
เท่ากับ
โรวินแฟลตแปด
ใช้เติมล่างมาบนเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดเจ็ด
เพื่อนหลังสิอะไรเดี๋ยว
หารแปด โอเคครับเรียบร้อย
ร้านเพื่อนเพื่อน
ไงบ้างครับกับวิธีการแปลงเลขฐาน สิบให้เป็นฐานสองโดยวิธีการหารสั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ